สบายดีพี่น้องปองปายเมื่อสุขุสุขคนเนาะมื้อนี้มาพบมาพ้อกับบ่าวเล่อีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะมื้อนี้บ่าวเล่มาในเมนูมะม่วงเนาะพี่น้องเนาะยามบ่ายๆมื้อนี้นั่งในห่มในทากินกับมะม่วงน้อยจ้ำแจ่วเฮ็ดแจ่วเฮ็ดแจ่วหวานเนาะมันอันวิธีการเฮ็ดการหยังบ่าวเล่ก็บ่ได้มาเฮ็ดให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะมื้อนี้มาบ่าวเล่สิมากินสู่พี่สู่น้องได้เบิ่งได้เฮ็ดนี่แจ่วเหนียวๆใส่หัวหอมอำลำเลยนะสิเผ็ดหน่อยหนึงเนาะพี่น้องเนาะมามื้อนี้บ่าวเล่ก็บ่ว่าหลายใหญ่ห้างเนาะนะมากินพร้อมกันเลยพี่น้องเนาะมาสิมึงรสชาติมันสิเจิดจ้าจะได้เนาะช่วงบ่ายๆวันนี้ก็กินใต้ห่มไม้แบบนี้โอ้ยบรรยากาศโอเคก็สิมีเสียงนกเสียงอันนั้นเสียงนกเสียงนกกระเว้ามันฮ้องได้หน่อยหนึงเนาะพี่น้องเนาะบ่นั่นแต่เขาก็บรรยากาศประมาณแบบนี้อ่ะจวดๆมันก็จะคำบาดนี่พี่น้องนะอืมโอ้ยมองสมมาได้เลยกินเลยอืมโอ้เข้ากันนะพี่น้องเนาะอืมอ่ะในคำพี่ของน้องเด้อพี่น้องเด้ออืมอืมอืมจับได้ครับอยากให้พี่ให้น้องได้เห็นบรรยากาศงานกินส้มเสียงนกก็บ่เสียงนกในห้องนกกระเว้าของกลางเว้นยามบ่ายๆเนี่ยเขาบรรยากาศไปเด้อพี่น้องอืมโอ้ยคักหลายพี่น้องแจ่วแซ่บๆ กินผักปีผักนอก จับจับจับ โอ้ จับหลายพี่น้องเอ้ย พี่น้องท่านใดที่ ว่างการว่างงานช่วงบ่ายๆวันนี้กัน หาสม มะม่วงหรือมะขามก็ได้เนาะมากินแก่ จะได้สดชื่นช่วงบ่ายๆเนี่ยนั่งในห่ม ไม่เย็นๆลมเย็นๆมาก็จะได้กินมะม่วงกินส้มไปนำบัวต่อ ถือว่า สุดยอดเลยอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ อืม อืม ยังไงกับประมาณ มาได้มาต้อมเนาะครับ อ่ะ บรรยากาศข้างหลังก็ สิบอบ มันปานใดก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะเอาเบิ่งบ่าวเล่กินนำกัน อืม นกเขาก็ฮ้องอยู่บ่เนี่ย ตุกกูตุกกูนะ อืม ไก่ไต่ห่มไม้ก็มีเสียงนกเสียงกาฮ้องเนาะพี่น้องบ่ว่า เขาก็บรรยากาศตามทุ่งไร่ทุ่งนา ทีนี้ บ่ได้ผมมันทุ่งไร่ทุ่งนา เลาะทงเลาะท่าขึ้นเจ้าของ อืม โอ้ กินเด้อพี่น้องเด้อมากินนำกัน ใกล้สิหมดแล้วเนี่ย ว้าย โอ้สุดยอดเลย <laughs> ว้าย กินเสียงปากก็จะจบๆเลยนึงเนาะ เลยก็มีโอกาส ได้กินจูพี่จูน้องเบิ่ง ให้เบิ่งหลายบรรยากาศ นำนะพี่น้องเนาะ สับปนกันไป โอ้ โอ้ย อ๋อ บอยหล่นอีก อืม อืม แล้วก็ฮ้อนเนาะ อากาศก็จะ ว่าจะหนาวก็บ่หนาวฮ้อนก็บ่ฮ้อน พอปานกลาง แต่เหงื่อตอนนี้ เหงื่อเริ่มไหลแล้วนะพี่น้อง เหงื่อเริ่มไหลแล้วเด้อพี่น้องเด้อ อ่า เผ็ด เนาะ สองบิงสุดท้าย สองชิ้นสุดท้าย ส่วนเป็นลูกนี่ก็จะกินบ่หมดแล้วคันกินหมดนี่ก็โอ้ หาห้องน้ำห้องท่าบ่ทันอยู่ได้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ สุดท้าย โอ้ ไม่เอาไป สามลูกสามหน่วย เอาละ ครับ เอาละเอาไว้ทำนี่ก่อนเนาะ เอา กินบันนี้ก็คือจะบอกไว้แล้วเพราะนี่ก็จานปักง่ายเลยพอเลยกินก่อน เอา น้ำก็ เดี๋ยวพักผ่อนจังหน่อยแล้ว ก็กินคันจะกินตามนี่ก็จะ ไหลพร้อมกันเลย เข้าห้องน้ำห้องท่าว่าท่านอีกอ่ะหาห้องน้ำยากอีกแล้ว จังได้ก็ เราเรียกก็ ขอ จบคลิปไว้สำนี้ก่อนนะพี่น้องฝากพี่ฝากน้องสำนี้ก่อน เดี๋ยวโอกาสหน้าบ่าวเล่สิเฮ็ดคลิปยังให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกับติดตามกัน มักกะไลถือใจก็กดแชร์ให้ได้เด้อพี่น้องเด้อช่องบ่าวเล่บ้านนา Channel บ๊ายบาย